ข้อที่ 30-40 จงหาปริมาตรของกรวยนะครับ หัวตัดดังรูป การหาปริมาตรกรวยหัวตัดตรงๆเนี่ยหายากนะครับ ให้น้องมองใหม่ น้องสังเกตเนาะ รูปนี้ แบบนี้ ให้น้องเนี่ยทำการต่อเส้นมาเพิ่มครับ ดูนะ ชึบ ชึบ แบบนี้ครับ มันจะใช้ทฤษฎีบทเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยมาช่วย แบบนี้ นี่นะ อันนี้คือ 10 อันนี้คือ 5 อันนี้คือ 21 ให้ความสูงตัวนี้ให้เป็น y แล้วกัน เราจะหาค่าของ y ออกมานะ ดูนะขั้นตอนการทำนะครับ y เนี่ยคือสามเหลี่ยมรูปเล็ก แล้วก็สามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยจะมีความสูงเนาะของเดิมคือ 21 ต่อเส้นมาเพิ่มคือ y ใช่ไหม คือ y บวก 21 ตัวนี้ยาว 10 ครับ หาค่า y กันเนาะ อยากรู้อะไรเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งนะครับ อยากรู้ y เอา y ตั้ง ส่วนด้วยเนาะ ด้านเดียวกันของอีกรูปหนึ่งนะครับ คือ y บวก 21 เท่ากับเราเอารูปเล็กตั้งเนาะ ก็เอารูปเล็กเป็นตัวตั้งเหมือนเดิม 5 ส่วนด้วย 10 5 1 5 2 เนาะ เอา 2 ตัวนี้คูณทะแยงไปหา y นะครับ คูณ y จะได้ 2y เท่ากับ y บวก 21 คูณทะแยงไปหา 1 อะไรคูณ 1 ก็จะได้ตัวนั้นเนาะ ก็จะได้ y บวก 21 ย้าย y ตรงนี้มาด้านซ้ายมือเนาะ จะกลายเป็นลบ y ใช่ไหมครับ 2y ลบ y เนาะ ได้ y จะมีค่าเท่ากับ 21 ครับ แสดงว่าความสูง y ตัวนี้ก็คือ 21 ครับ เหมือนกัน คราวนี้ ถ้าน้องเนี่ยอยากรู้ปริมาตรของกรวยหัวตัดเนาะ มองตามนะครับ ไอ้กรวยหัวตัดเนี่ย แบบเนี้ย มันเกิดจากกรวยใหญ่ ลบกับกรวยเล็ก นึกออกไหม ส่วนนี้ครับเรียกว่ากรวยเล็ก เอากรวยใหญ่เนาะลบออกด้วยกรวยเล็กนะครับ ก็คือลบส่วนนี้ออก เราก็จะได้กรวยหัวตัดนะ เปลี่ยนค่าลงไปเนาะ กรวยใหญ่นะครับ รัศมีคือ 10 ความสูงเนาะ จากฐานไปถึงยอดนะครับ ของเดิม 21 ของใหม่คำนวณออกมาแล้วใช่ไหมครับ 21บวก21 เนาะ ความสูงทั้งหมดเนี่ยคือ 42 กรวยเล็กเนาะ มีรัศมีก็คือ 5 ใช่ไหมครับ ความสูงตัวนี้คำนวณออกมาแล้วคือ 21 จากนั้นนะครับ จับเข้าสูตรปริมาตรกรวยได้เลยนะ สูตรหาปริมาตรกรวยนะครับ1ส่วน3 pi r ยกกำลัง2คูณด้วยสูง อันนี้คือกรวยใหญ่เนาะ ลบด้วยกรวยเล็กนะครับ1ส่วน3 pi r ยกกำลัง2คูณด้วยสูงเนาะ สังเกตเนาะ มี1ส่วน3เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีพายเหมือนกันเนี่ยดึงตัวร่วมนะครับ1ส่วน3พายเนี่ยดึงออกมาไว้ข้างนอกเนาะ จากนั้นนะครับแทน r ตรงนี้เนาะด้วย r ใหญ่เนาะ r ตอนนี้เป็น r เล็ก แทนค่าลงไปเนาะ r ใหญ่นะครับมีค่าเป็น 10 ยกกำลัง2เนาะ คูณด้วยความสูงเนาะ ความสูงนะครับเท่ากับ 42 ลบกับ r เล็กยกกำลัง2เนาะ คือ5กำลัง2คูณด้วยความสูงเนาะของรูปเล็กอะคือ 21 1ส่วน3นะครับพายเนาะ10กำลัง2เนี่ยได้100ไปคูณกับ42เนาะ จะได้ 4200 ลบกับ5กำลัง2เป็น25 25คูณ21ได้525นะครับ ข้อนี้ตอบติดพายไว้แล้วกันเนาะ1ส่วน3เนาะพาย 4,200 ลบ525จะได้3 6 7 5เท่ากับ31 31 32 32 35 1225คูณพายเนาะข้อนี้นะครับจะตอบ1 2 2 5พายนะครับ นี่ก็คือปริมาตรของข้อนี้นะครับ